วันนี้ โยมแม่มาจากจันทบุรี มาภาวนาด้วย อยู่ได้ไม่หลายวันอ่ะ บอกอยู่ได้5 วัน เห็นกันครั้งแรก โยมแม่อายุประมาณ50 ปีที่เป็นเจ้าภาพบวชให้ ตอนนี้80 30 ปี เวลานานอยู่พอสมควร หลังจากบวชให้แล้วก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน ห่างเหินกันไปนาน เพิ่งจะได้ติดต่อมาเมื่อปีที่แล้ว ติดต่อ สอบถามหากัน ก็นึกว่าล้มหายตายจากกันไปหมดแล้ว ก็ยังอยู่ ทางโยมแม่ก็นึกว่าพระตายหมดแล้ว ตายไปถึงสึกหมดแล้ว ว่าเป็นเจ้าภาพบวชให้สมัยนั้น7 รูป 7 รูปด้วยกัน ก็ทยอยทยอยไป อันนี้ก็ยังเหลืออยู่30 ปีแล้ว สืบทราบว่าต่างฝ่ายก็ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ได้เจอกัน เพิ่งจะได้เยี่ยมเยียนกันปีนี้แหละ ก็เป็นบุญ เป็นคุณ เกี่ยวข้องกันมา เก่าก่อน ถึงได้อนุเคราะห์กัน มีบุญร่วมกัน ถึงได้อนุเคราะห์กัน เหมือนแม่เหมือนลูก โยมแม่อีกคนหนึ่งตอนนี้ก็90 ปี ไปไหนไม่ได้แล้ว อีกคนหนึ่งก็70 กว่า ไม่ได้มาด้วย ก็นึกถึงอยู่ วันเวลาล่วงเลยไปหลายปีก็นึกถึงอยู่ ไม่ใช่ไม่นึกถึงละนึกอยู่ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไป ผ่านไปทางโน้น จำได้พอลางๆนี่แหละว่าตรงไหนเป็นตรงไหน ก็ไม่ได้ติดต่อกันมา20 กว่าปี ประมาณ20 ปี20 กว่าปีนะ ไม่ได้ติดต่อ สมัยยังอยู่ฉะเชิงเทราก็ได้ติดต่ออยู่ หลังจากนั้นมาก็หายเงียบกันไป ก็นึกว่าล้มหายตายจากกันไปแล้ว นี่ก็นับว่าเป็นบุญเป็นวาสนายังอยู่ทั้งสองฝ่าย บุญมาถึงแล้ว วาสนา อำนาจวาสนาบุญกุศล ว่า ชีวิตนี้ยังอยู่ วันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก พรุ่งนี้ไม่แน่ พรุ่งนี้เป็นสิ่งที่ยังไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าเราจะได้ตื่นมาพูดคุยกันไหม เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้นะให้ตั้งใจ ปรารภความเพียร พระพุทธเจ้าบอกกล่าวเอาไว้ อุปนิยติโลโก โลก คือหมู่สัตว์ อัญชราต้อนไปอยู่ คำว่าโลกนี่หมายถึงหมู่สัตว์ อัญชราต้อนไป นี่ความแก่ ความชรา ความคล่ำคร่า ต้อนเราไปทุกคน ไม่อยากให้มันต้อนมันก็ต้อน ไม่อยากให้มันแก่มันชรามันก็ชรา แก่มาตั้งแต่อยู่ในท้องพ่อท้องแม่ เนี่ยเราแก่ เราถูกความชรา คล่ำคร่า ชราความแก่ชราเนี่ยต้อนไป เราเคยเห็นไหมเขาต้อนวัวต้อนควาย เขาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยเขาต้อนเอาวัวเอาควายไป หาทุ่งหญ้า ที่จะให้มันกิน เหมือนกับนายเพชฌฆาต ต้อนวัวต้อนควาย ไปสู่ที่ฆ่าน่ะลงเชือดเขาน่ะ นี่แหละเหมือนกัน โลก อัญชราต้อนไปอยู่ อทุโว เป็นผู้ไม่ยั่งยืน เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วไม่ยั่งยืน เมื่อก่อนน่ะ30 ปีก่อนเนี่ยยังหนุ่มยังแน่น ตอนนี้เนี่ยโยมแม่ก็80แล้ว เดินก็ลำบาก พระก็50 กว่าแล้ว แต่ความแก่ชรา ค่ำคร่า มันต้อนไป ขับไล่เราไปเราไม่อยากไปมันก็ต้องไป เราไม่มีอำนาจ เราไม่ได้อยู่เหนือไม่มีอำนาจ เป็นผู้ไม่ยั่งยืน เห็นไหมบางคนก็ตายไปแล้ว พวกที่เป็นพระ บวชในคราวนั้นก็ตายไปแล้ว ตายจากความเป็นพระไปแล้ว สมัยนั้นอายุ20 กว่า22เห็นไหมตอนนี้50 กว่าแล้ว30 ปีย่างเข้า52แล้ว แก่ ชราค่ำคร่า ไม่มีอำนาจที่จะต้านทาน อนาพิสโล ไม่มีผู้เป็นยิ่งใหญ่ ใครจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ในโลกนี้ไม่มีหรอก พญามัจจุราช คือผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครอาจจะต้านทาน ไม่มีใครอาจจะชำนะได้ พระราชามหากษัตริย์ ก็เหมือนกัน มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย ไม่มีหรอก ไม่มีใครจะต้านได้ทานได้ ความแก่ความชราค่ำค่า อัตโนโลโก โลกไม่มีสิ่งเป็นของของตน โลกเนี่ยของในโลกนี้เนี่ย ไม่มีหรอก ไม่รู้ว่า ข้าวของเงินทองเป็นของใคร ไม่รู้ว่า ที่ดินที่ดอนไร่นาเมื่อก่อนนี้เป็นของใคร มาตอนนี้เนี่ยเป็นของเรา เมื่อก่อนที่ตรงที่เราว่าเป็นของเราเนี่ยไม่รู้เป็นของใคร เลยไปนู่น อาจจะเป็นของปู่ย่าตายาย เป็นมูลมรดกมา แล้วก่อนนี้นะก่อนปู่ย่าตายายเป็นของใคร เนี่ย เขาก็ว่าของเขาทั้งนั้นนะ ทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง พระพุทธเจ้าจึงว่าไม่มีสิ่งเป็นของของตน หลังจากที่ว่าเป็นของเจ้าของแล้วก็ เมื่อความแก่ความชราคร่ำคร่า เมื่อพญามัจจุราชมาถึง ของที่ว่าเป็นของของตนน่ะ แม้กระทั่ง ข้าวของเงินทองบุตรภรรยา สามี ข้าทาสบริวาร ก็ยังไม่ได้ จะนับภาษาอะไร กับสิ่งเหล่านั้นแม้อัตภาพร่างกายของตนเอง ก็ยังไม่ได้ที่ว่าเป็นของเราของเราเนี่ย ที่เราว่าเป็นสมบัติของเราของเราเนี่ย ไม่ได้ อัตภาพร่างกายอันนี้กระดูกชิ้นหนึ่งก็ยังเอาไปไม่ได้เลย ก็จึงพูดอยู่นะเมื่อเช้านี้ก็พูด ตอนเกิดมานะกำมือเอาไว้เด็กเกิดมาร้องไห้กำมือแน่น มีแต่จะเอาจะเอาแต่พอเวลาคนตายเราไปรดน้ำศพ เขาเอามือออกมาจากผ้านะ เอาพวงมาลัยใส่ไว้ ไม่เห็นใครได้อะไรไป มีแต่บุญกุศลคุณงามความดี นี่แหละทรัพย์สมบัติ เป็นของที่ใช้ตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่นี้ เท่านั้นน่ะข้าวของเงินทอง เรามีสิทธิ์มีอำนาจ ตอนที่เรามีลมหายใจอยู่นี่แหละ พอหมดลมหายใจเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ของของเราสักอย่าง บุตรภรรยาก็ไม่ใช่ ไร่นาสาโทข้าวของเงินทองสารพัด ไม่ใช่สมบัติของเรา แม้กระทั่งอัตภาพร่างกายอันนี้นะ ก็ยังไม่ใช่ของเราเลย พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า ไม่มีสิ่งเป็นของของตน สัพพังปหายคัมมนิยัง จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งสิ้นแล้วต้องไป อูโนโลโก โลกยังพร่องอยู่ เนี่ยถ้าเรามีชีวิตอยู่มันก็พร่อง พร่องอยู่ตลอดเวลา มันขาดอ่ะ อูโนโลโก โลกอันนี้โลกคืออัตภาพร่างกายอันนี้มันขาด นั่งอยู่นี่ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็กระหาย อันนี้ความพร่องโดยธรรมชาติ ความพร่องโดยกิเลส ก็อยากจะมีนั่นอยากจะมีนี่ อยากจะได้กิเลสวัตถุ มาบำรุงบำเรอ นี่คือความพร่อง มันบกพร่อง โลกพร่องอยู่เป็นนิจ อติโต เป็นผู้ไม่อิ่มไม่เบื่อ ไม่อิ่ม ไม่เบื่อไม่พอ ดิ้นรนขนขวาย โยนความสุขไว้ข้างหน้า คำว่าความเป็นผู้ไม่อิ่มไม่เบื่อ ตัณห้าทาโซ่ จึงต้องเป็นทาสแห่งตัณหา พระพุทธเจ้ากล่าวเอาไว้ นั่นเรียกว่าธรรมุเทศสี่ ธรรมสี่ประการ ที่พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้ นี่แหละ ทำยังไง ความชราคล่ำคล้า ไล่ตามเรามาทุกขณะ ทำยังไงเราถึงจะได้ ประโยชน์ที่ควรได้ควรถึง เพราะว่า บุญ วาสนา ส่งเรามาถึงวันนี้นะนับว่าเป็นลาภอันประเสริฐ อย่างที่ท่านกล่าวว่ากิจฉัง มัจจานชีวิตัง การที่เราประคับประคองตนเองให้มีชีวิตอยู่มาได้ถึงวันนี้ ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เนี่ย ถ้าเรายังมัวประมาทเพลิดเพลินอยู่ไม่รีบขนขวาย กระทำบำเพ็ญคุณงามความดีคือภาวนา ให้มันบังเกิด ความสงบเป็นอย่างน้อย ให้จิตเป็นสมาธิเป็นอย่างน้อย อันนี้เสื่อมลาภแล้ว เราจะประมาทว่ายังไม่ตายไม่ได้ ยังไม่แก่ไม่ได้ วันเวลาไม่คอยท่า ชีวิตน่ะ มันไม่ได้หยุดอยู่นิ่งๆเนี่ยมันก็ไปตามกาลตามเวลา ล่วงเลยไป ชีวิตล่วงไป หมดวันหมดปีหมดเดือนไปความตายก็คืบคลานเข้ามา เหมือนกับปัจจุบันนี่แหละ เรามานั่งอยู่นี่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง เรามานั่งทุ่มหนึ่ง แต่นี่มัน2 ทุ่มกว่าแล้ว นี่เรียกว่า มันฆ่าเอาชีวิตของเราไปชั่วโมงกว่าๆแล้วเนี่ย นี่แหละ มันก็หมดไปด้วย ปัจจุบันก็กลายเป็นอดีตอนาคตก็กลายมาเป็นปัจจุบัน เนี่ยทำไง ไม่รู้อนาคตสำหรับเรามันจะอยู่ได้นานไหม อนาคตสำหรับเรา เนี่ยมันเป็นของไม่แน่ ชีวิตเนี่ย คือความเป็นอยู่เนี่ย ไม่เที่ยงแท้แน่นอนท่านจึงสอน ให้เราเมื่อมีโอกาสในปัจจุบันนี่แหละค้นขวาย กระทำบำเพ็ญทำสมาธิภาวนาให้จิตสงบ ทำยังไงก็ได้ วิธีการที่เราเคยฝึกฝนอบรมมาตั้งนานหลายสิบปี ก็ฝึกให้ได้ ไม่ใช่ว่า เราไปทำบุญแล้วก็บุญ กุศลน่ะจะส่งเราไปสวรรค์โดยถ่ายเดียวไม่ใช่นะ มันขึ้นอยู่ที่ กรรมปัจจุบันด้วย เหมือนพระเจ้าอโศกมหาราชน่ะ ท่านทำบุญมากมาย สร้าง เจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ตั้ง 84,000 แห่ง 84,000 องค์ สร้างเจดีย์ได้เป็นบุญมหาศาลไม่มีใครทำได้ถึงขนาดนั้น เมื่อเวลาจวนเจียนจะตายน่ะ ท่านทำแต่บุญ ให้ทาน มารักษาศีลเอาตอนท้ายนี่ตอนแก่ตัวนี่ แล้วไม่ได้ภาวนา เรื่องการทำบุญให้ทาน รักษาศีลเนี่ยท่านทำ แต่เรื่องภาวนาท่านไม่ได้ทำ เมื่อท่านไม่ได้ทำถึงคราวจวนตัวมา เจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยอำนาจแห่งเวทนา ทุกขเวทนามันบีบบังคับ นึกถึงบุญกุศล คุณงามความดีหรือว่าศีลที่เราทำรักษา บุญกุศลที่เราสร้าง เจดีย์ตั้งมากมายนึกไม่ได้ เพราะเวทนามันกล้า ความทุกข์ ธาตุจะแตกขันธ์จะดับเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา เมื่อทุกขเวทนามันกล้าแล้วก็จิตใจที่ไม่มีสมาธิ ก็ทุกข์ไปด้วย เนี่ยมันเสียตรงนี้แหละ เสียหายมาก เสียหาย เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาได้พบครูบาอาจารย์ตั้งมากมาย ถ้าเราไม่ได้ภาวนาเนี่ยมันจะเสียประโยชน์ตรงนี้มาก เพราะฉะนั้น ทำยังไง เมื่อชีวิตของเราดำเนินมาถึงวันนี้แล้วอย่าปล่อย ให้วันเวลาล่วงเลยไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์เลย จงขนขวายตั้งสติ บริกรรมภาวนา ทำอะไรได้ก็ทำเดินไม่ไหวก็นั่งนั่งไม่ไหวก็นอน ไม่ปล่อยให้หลับ ถ้าจะหลับก็ให้หลับ คาภาวนาไป เราภาวนาพุทโธพุทโธนี่แหละดูลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้ามันจะหลับมันไม่ไหวจริงๆก็ให้หลับอยู่ในคำบริกรรมนี่ เมื่อเรารู้ตัวว่าจิตเราไม่ได้อยู่ในคำบริกรรม ก็ดูไปใหม่ตั้งสติเรื่อยๆพยายามประคับประคองให้นึกอยู่เสมอว่า พญามัจจุราชดักรอเราอยู่ ถ้านึกตรงนี้นะ พยายามคิด พยายามพิจารณาตรงนี้ว่าพญามัจจุราช ดักรอเรา ถ้าเราคิดอยู่อย่างนี้นะไม่แน่นะอาจจะไม่ได้ตื่นขึ้นมา พรุ่งนี้ พยายาม ประคับประคองใจของเรานึกอยู่อย่างนี้เรื่อยๆพอเรานึกอย่างนี้แหละ จิตที่ มีธรรมชาติ กลัวตาย คำว่าตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด น่ากลัวที่สุดจิตนี่กลัวมากไม่อยากตาย เมื่อเขากลัวว่าเขาไม่อยากตายเขาก็ไม่กล้าเผลอสติเมื่อมีสติมากขึ้น มีสติมีสัมปชัญญะมากขึ้นจิตก็สงบลงสงบลง ค่อยเป็นสมาธิขึ้นมา นี่แหละ มันต้องมีวิธีการ ฝึกฝนอบรมตนถ้าไม่งั้นจะไม่ได้ประโยชน์ ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิแล้ว ถ้าจิตมีสมาธิ ได้รับความสงบมีสมาธิรวมลงบ้างเป็นบางครั้งบางคราว หรือรวมเรื่อยๆประจำ รวมอยู่ประจำ อันนี้ดี เราทำบุญทำกุศลมานานแล้วก็ต้อง มีสมาธิด้วยอันนี้ดี เมื่อเกิด ทุกข์เกิดเวทนาร่างกายมันวิบัติขัดข้องขึ้นมา จิตที่มีภาวนาอยู่แล้วนะ เมื่อร่างกายอันนี้มันเกิดวิบัติขัดข้องขึ้นมา จิตมันมีสติ รู้ตัวแล้วก็สำรวมระวังเข้าไปหาความสงบ เมื่อเข้าไปหาความสงบได้ก็สามารถหลบ ถ้าจิตมันสงบ ถ้ามันรวมลงเป็นสมาธิ มันก็ทิ้งกายนี่เลยไม่รู้จักเลยว่ามีเวทนาตรงไหน เนี่ย ถ้ามันรวมลงเป็นสมาธิถ้า มันไม่แน่วแน่ถึงขนาดนั้น แต่มันมีกำลังอยู่ มันมีสมาธิมีกำลังอยู่พอสมควร เวทนาเกิดขึ้น มันจะสามารถ แยกแยะพิจารณา ธาตุอันไหนเป็นทุกข์อันไหนเป็นเวทนา มันจะรู้ว่าจิตเป็นทุกข์หรือกายเป็นทุกข์ หรือใครเป็นทุกข์ มันจะค่อยๆแยกออกพิจารณา ผู้มีสมาธิ แน่นหนามั่นคงก็จะรู้ว่าทุกข์เป็นทุกข์กายเป็นกายจิตเป็นจิต เมื่อเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันก็แยกกันอ่ะ ขันธ์ห้านี่แหละ แยกออกเลย แยกออกเลยกับจิต ไม่เกี่ยวข้องกันทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็ไม่บีบบังคับจิต เดี๋ยวนี้ เราไม่มีสมาธิ เรายังไม่มีปัญญาทุกข์เกิดขึ้นมาก็บีบเลยแหละบีบกายแล้วก็แล้วบีบจิตอีก เราทุกข์ทั้งสองต่อ ผู้ที่ได้ภาวนา ผู้ที่ได้ฝึกฝนพิจารณาให้เห็น ธรรมะอยู่อย่างนี้นะ ท่านอุปมาอุปไมยเอาไว้ เหมือนกับว่า เรานี่แหละ เดินไปดีๆมีศัตรู ดักยิงเราด้วยลูกศรลูกธนู ยิงมาดอกแรก เสียบเข้าหน้าอกเลย ดอกลูกศรน่ะ เสียบเข้าเลยโดนตัวเราเลย พอยิงดอกที่สองอีก ถ้าผู้ไม่ได้ฝึกฝนอบรม จนเข้าถึงเป็นความเป็นสมาธิ ก็ต้องโดนยิงดอกที่สองอีก เนี่ย เราจะต้องเจ็บเพราะลูกธนูทั้งสองดอก แม้ฉันใด การที่เราได้ทำบุญให้ทานรักษาศีลก็ดี แต่ไม่ได้ภาวนาจนถึงความสงบเป็นสมาธิ เราเนี่ยจะต้องโดนลูกศรทั้งสองดอก ลูกธนูทั้งสองดอก แต่ถ้าผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมสมาธิดีแล้ว ยิงเข้ามาปุ๊บ ลูกแรกน่ะโดนแน่แต่ลูกที่สองเขายิงมาเนี่ยมันแฉลบไป ไม่โดน เราจะ ได้รับบาดเจ็บ ทุกข์ทรมานเพราะลูกศรเพียงดอกเดียวแม้ฉันใด การที่เราได้ฝึกฝนอบรมจิตจนเข้าถึงความสงบเป็นสมาธิแล้ว มาพินิจพิจารณาขนาดพิจารณาไม่ได้ก็ยังได้รับความทุกข์แค่ทางกายเลยจิตมันเข้าถึงความสงบ แต่ถ้าผู้มีปัญญา พินิจพิจารณาแยกแยะให้เห็นว่า กายเป็นกาย ทุกขเวทนาเป็นทุกขเวทนาจิตเป็นจิตเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นสภาวะธรรมเห็นสภาวะธรรมอยู่อย่างนี้ ไม่เกี่ยวข้องกัน ต่างอันต่างจริงอยู่อย่างนี้ ก็จะได้รับความทุกข์ทรมานเพราะลูกศรเพียง ลูกเดียว เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราได้ฝึกฝนอบรมอย่างนี้เรียกว่าได้ที่พึ่ง นี่แหละ ทำบุญทำกุศลมาทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อทำที่พึ่งให้บังเกิดขึ้นเพื่อให้จิตเรามีสติปัญญา สามารถแยก กายเวทนาจิตธรรม พิจารณาให้เห็นกายเป็นกายเวทนาเป็นเวทนาจิตเป็นจิตธรรมเป็นธรรมเมื่อเราฝึกอยู่อย่างนี้ทำอยู่อย่างนี้นะ ฝึกฝนอบรมอยู่อย่างนี้นะเราได้ที่พึ่งตรงนี้นี่แหละคุ้มค่าแล้ว เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา โลกอัญชลาต้อนไปอยู่ เป็นผู้ไม่ยั่งยืน โลกไม่มีผู้ต่อต้าน โลกไม่มีสิ่งเป็นของของตน จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งสิ้นแล้วต้องไป เนี่ย มันจะเห็นความจริงเหล่านี้แหละ จิตมันสงบแล้ว มันจะเห็นนะ มันจะค่อยๆเห็นอรรถเห็นธรรมเหล่านี้จะค่อยๆได้ที่พึ่ง ได้ความสลดสังเวชใจมากมาย เป็นผู้ความเป็นผู้ไม่ยั่งยืนก็ดูสิ แค่ไม่กี่ปีเอง อยู่มาเนี่ยแค่ไม่กี่ปีเอง ชำรุดทรุดโทรมขนาดนี้ โลกไม่มีสิ่งเป็นของของตนมีไหมล่ะ มีอะไรบ้างเป็นของของเราอะไรอยู่ในอำนาจ ตอนนี้อาจจะว่าที่ดินที่ดอนข้าวของเงินทองทรัพย์สมบัติ ลูกหลาน ตอนนี้อาจจะว่าเป็นของเราแต่ต่อไปข้างหน้านะ เมื่อสิ้นลมหายใจปุ๊บ ไม่มีอ่ะ มีแต่บุญ กับบาป บุญกุศลที่เราทำกับบาปอกุศลที่เราทำ เป็นสมบัติของเราติดตามเราไป เนี่ยสำคัญตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าประมาทเพลิดเพลิน ให้ขนขวายกระทำบำเพ็ญ ให้จิตเข้าถึงความสงบแล้วถึงจะได้ที่พึ่ง ไม่งั้นไม่ได้นะถ้าเวลา ทุกขเวทนาความเจ็บความป่วยเกิดขึ้นมาเนี่ย มันภาวนาไม่ได้ มันทำความสงบไม่ได้ เมื่อจิตเราไม่สงบ จิตฟุ้งซ่าน จิตได้รับทุกขเวทนากายได้รับทุกขเวทนาจิตก็ได้รับทุกขเวทนา เมื่อถ้ามันแตกดับในขณะนั้น พึงหวังทุคติวินิบาตวินรกเป็นต้นเป็นที่ไปเพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้ได้ประโยชน์ให้มากที่สุดเพราะว่าเรามีชีวิตมาถึงวันนี้เป็นลาภอันประเสริฐ อย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปเปล่าปราศจากประโยชน์เลย เนี่ยพูดให้ฟัง ให้ได้ตรงนี้แหละ ดีใจหลาย โยมแม่มาภาวนาด้วย ถึงจะมีเวลาแค่นิดหน่อย เอามานี้พูดให้ฟังเท่านี้แหละ สมมติยุติลงแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้